นี่ดอกตูมอย่างงามเลยอันนี้ นี่ดอกนึงนะคะ แก่แล้วนี่ แห้งมากป่า ไม่มี ฝนเลยโอ้ยเดินขึ้นเขามาเหนื่อย วันนี้จะพามาเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะ นี่ตัวอะไรไม่รู้มากินหรือตะขา จะเจอเห็ดผึ้งเกาลัดดอกตุมๆนะคะ นี่ งาม เห็ดผึ้งเกาลัดแก่เต็มป่าเลยนะคะเนี่ย นี่โน่นอีก บานเต็มเลย เก็บเห็ดผึ้งเกาลัดกันค่ะดอกใหญ่ใหญ่ ดู เก็บเก็บเก็บ อุ้ย นี่เห็ดผึ้งเกาลัดอ่อนดอกน้อยๆ ตอนนี้ กลางเดือนพฤศจิกาแล้วนะคะแต่ก็ยังมีเห็ดให้เก็บอยู่ แต่ว่าแห้งแล้วเพราะว่า ไม่มีฝนแต่หนาว นี่ดอกหนึ่ง ตัดก่อน นี่อีกดอกหนึ่งนะคะซ่อนอยู่อุ้ยเก็บก่อน แข็งแข็ง นี่อีกดอกหนึ่ง
ดอกสุดท้ายของปี
<laughs> ไม่รู้ นี่ เห็ดผึ้งเกาลัด โอ้ยหัก ตัดก่อนโอ้ยน้ำปัก นี่ เห็ดผึ้งเกาลัด โอ้ยแก่ เห็ดผึ้งเกาลัดดอกยังใหญ่เลย ตัดก่อนอุ้ยแข็งแข็ง นี่ เดี๋ยวไปเอาฟองน้ำออกนี่อันนี้ดอกตูม เห็ดไม่มีฝนนะคะเห็ดแห้งหมดเลยไม่เกิด เอาตัดก่อน นี่โอ้ยงาม อันนี้อร่อย อีกดอกหนึ่งนะคะโอ้ยหักทั้งโกะเลย เดี๋ยวจะไปเอาฟองน้ำออกอย่างเงี้ย โอ้ยเป็นหนอน นี่ดอกตูมอย่างงามเลยอันนี้ นี่ นี่ดอกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหา เก็บก่อนมันอยู่ในน้ำ เอาเอาน้ำปัก เจ็บ ได้แล้ว ดูป่าแห้งมากนะคะ เห็ดไม่เกิดเลย ไปค่ะกลับบ้านค่ะ <laughs> ไม่มีเห็ดเลย เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ